อง Candy Channel วันนี้นะคะเราก็จะมา อยู่ในเกม Roblox กันนั่นเอง แต่วันนี้นะคะ เราเนี่ย ก็ไม่ไม่ได้จะมาเล่นเกมหรอกนะคะ แต่วันนี้เราจะมาสอนเล่น สอนเปลี่ยนภาษานั่นเองค่ะ เย้ เย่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  นะคะ รอก่อนเด้อ รอก่อนรอก่อน รอก่อนนะคะ นี่นะคะถ้าของใครเป็นแบบ เป็นภาษาอังกฤษนะคะหรือก็ภาษาอินเดียภาษาอะไรก็นู่นนี่นั่นนี่แหละค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบ e w e e w เออแล้วก็แปแล้วก็อะไรก็ไม่รู้การติดเชื้อ จูสไวเวนะคะ ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็คือให้คนเนี่ยกดไปที่รูปสามจุดจุด ขวา ด้านล่างสุดนะคะ กดเข้าไปจิ้มเลย ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะคะ จนกว่าจะเจอรูปฟันเฟืองนะคะ ก็กดไปค่ะ กดไปกดไป แล้วก็กด info นะคะ กด info
ที่ว่ามันคงไม่รู้ว่านี่คือกลางวันกลาง
Effect Pro นะคะ รอก่อนรอก่อน แล้วทุกคนก็เลื่อนนะคะ เลื่อนไปด้านล่าง แล้วทุกคนก็จะเห็นอันนี้ใช่ไหมเออ language นะคะ ทุกคนก็กดไปค่ะ แล้วทุกคนก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นมานะคะแล้ว ทุกคนก็จะเห็นคำภาษาไทยอันนี้นะคะ ภาษาไทย คือถ้าทุกคนไม่เห็นอะ แบบเลื่อนมาสุดเลยก็คือขยับนิดนึงนะ แล้วก็กดจิ้มไปค่ะ นี่มันก็จะเปลี่ยนเป็น เอ่อ ภาษาไทยแล้วนี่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 รอให้มันอัปโหลดก่อนนะคะ ถึงมันจะเป็น นี่มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ แต่ รอมันโหลดให้เต็มก่อนนะคะ ก็คือปิดทั้งหมดแล้วก็เข้า Roblox ใหม่ค่ะ นี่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  เดี๋ยวเราดูนะคะ เราดูเราดู นี่มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย อ่ะ งั้นแค่คือหลบหลบบลิกนะคะ ก็คือ e map e w นั่นเอง เดี๋ยวข้างหน้า จะทำอะไร มาเล่นเกมหรืออะไร ก็คอยรับชมกันใหม่นะคะ ตอนนี้ไม่ได้แล้ว ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไปแล้วเด้อ